เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชมรถ Fortuner นะครับผม คันนี้ได้ชุดยก7นิ้ว พร้อมแล้วนะ มา เข้ามา เร็ว นะครับ โอเค นะครับ เยี่ยม ซูเปอร์
ซูเปอร์ฮีโร่
เฮ้ย ซูเปอร์ Fortuner ชุดยกของเราเป็นยังไงบ้างครับ ชุดยก ของเรา เป็นยังไงบ้างครับ อุ้ยก็บอกแข็งแรงครับ โอเค นะครับผมเอาละครับ มีรถจบสวยคันหนึ่งนะครับต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็น Fortuner ครับคันนี้เป็นชุดยก7นิ้วสมบูรณ์แบบ การขับขี่ดีเยี่ยม นะครับนายแบบของผมต้อง มารีวิวให้เพื่อนๆชมอยู่แล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆชมนี่มุม camber ครับนี่ลง 100% เลยครับผม นะครับ ชมที่รอบๆตัวรถไปเลย ยางที่เคยใส่แม็กเลยก็มีเป็นยางเบอร์37ครับเพื่อนๆ รอบๆตัวรถกันไปก่อน นะครับ เดี๋ยวดูเนื้องานครับว่าได้อะไรบ้างนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นะครับได้ปีกนกปรับองศาด้วยครับโช้คได้เป็น mono sub tank ปรับ8ระดับของ Profender ครับ ของม้านี่หนาปึ๊กเลยนะครับ นะครับดูชุดหน้าครับ นี่ครับชุดกลับหน้านะครับ ระดับความชันของเราดีเยี่ยมเลยครับ ตัวค้ำหน้าฝากด้วยกันโคลงด้วยนะครับ อันนี้ติดวินด้วยนะครับสมบูรณ์แบบเลย นะนี่ครับ วันนี้ยางที่ใส่มาเป็น 285/75 R16 นะครับ มีชุดค้ำหลัง ล็อกแน่นหนานะครับ ไหนครับ เอาละครับ ชมข้างหลังกันอีกทีครับ นะฮะชุด drop arm หลังครับ ปรับลงมา มี ก้อนรองสปริงด้วยครับ โช้คหลังเป็น mono sub tank ปรับ8ระดับ โอเค มาขอบคุณครับเลย นะขอบคุณครับ